พูดเลย
ฟิลิปปินส์
อืม แล้วยังไง
ทักทายว่า Kumusta
อืมอืม
มาเลเซีย
อืม
พูดว่า Selamat datang
เดี๋ยวต้องไปกินยา
เขา อินโดนีเซียพูดว่า Selamat ไหลพ่อ Selamat ไหลพ่อ Selamat pagi พ่อต้องรู้ Selamat ไหลพ่อ
ปากี
你好
อืม
เอาใหม่เอาใหม่
เก่ง
อืม
น้องเล็กๆนะหนูจำอยู่จำได้ประเทศเดียว
Selamat datang
อืม
ปีพุทธศักราช 2127
น้อง
42ตัวแสดง Selamat pagi ปีพุทธศักราช 2110 40 ลาว
พูดว่าไงลาวอ่ะ
สบายดี
มองกล้องเลยมองกล้องเลย
มาหมดเลยแล้ว
น้อง
ป้าไปยกเองเถอะนะ
อืม
ถ้าป้าไปยกหรือประเทศอะไรแบบนี้ไม่ได้
มีการเจาะรูที่ฝาเพื่อ